มาครับวันนี้นะครับมี สี่ ประตูยกสูงนะครับผมแล้วได้เป็นตัวท็อปนะครับมาแนะนำหนึ่งคันนะผมสำหรับคันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับกับ Revo ตัวนี้นะครับตัว สองจุดสี่ นะครับผมตัว Prerunner นะครับตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับผมเป็นรถหน่วยงานของบริษัททูลิสซิ่งนะผมตัวนี้นะสภาพโดยรวมนะผมตัวนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนด้วยนะครับตัวนี้นะมีการรับประกันให้นะครับมีตรวจรถต่างๆให้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะผมบอกเลยว่าตัวนี้รถรับประกัน ห้า ดาวนะครับภายในตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเรียบร้อยภายในตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับกับราคา ห้าแสน กลางๆนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ เก้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะได้ตัวท็อปต่างๆไปใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้กล้องถอยต่างๆด้านหลังนะครับมีให้ครบและวันนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงแล้วก็โครงสร้างสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเต็มได้เลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับโอกระบะมือสองนะครับผมกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับผมและวันนี้นะครับพามาอัปเดตนะครับสำหรับรถกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับผมของแบรนด์โตโยต้านะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับและได้เป็นในส่วนของตัวออปชั่นรุ่นท็อปสุดนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับผมของบริษัททูลิสซิ่งนะครับผมที่ใช้งานมาตัวนี้ถือว่าเลขไมล์นะครับผมใช้งานไปนะครับผมถือว่าเยอะนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับผมทุกๆหมื่นโลหรือว่า สามถึงหก เดือนนะครับที่บริษัทนะครับเขาเข้าเช็คศูนย์ตัวนี้รับประกันนะครับผมประวัติศูนย์แน่นอนนะครับมีการเปลี่ยนถ่ายต่างๆมาแล้วเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเพชรยนต์เรานะครับรับมาดูแลต่อให้นะครับผมตัวนี้ได้ราคาที่ดีมากๆด้วยนะครับกับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณนะครับผม เก้าพัน ไปปลายถึง หนึ่งหมื่น นะครับนะสำหรับใครกำลังหากระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานนะครับและอยากได้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะครับมาดูคันนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นแหล่งนะรวมรถกระบะมือสองเกรด เอ นะครับผมในคลิปนี้ในช่องนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผม ตัวท็อปได้อะไรกันบ้างนะครับตัวนี้ไฟหน้านะผมได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight ต่างๆมีมาให้ครบถ้วนนะครับกรอบไฟหน้าตัวนี้ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนี้นะครับ ตัดหมอกนะโครงสร้างนะผมกระจังด้านหน้าตัวนี้นะครับหุ้มด้วยโครเมียมเรียบร้อยนะครับ นี่สภาพสวยสดงดงามนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างฝากระโปรงนะผมเหลี่ยมสันคมต่างๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับนะกับทะเบียนนะครับเก้าสามหกศูนย์คันนี้นะครับและตัวนี้ลูกค้าท่านเดิมนะผมคือบริษัทนะผมเขาได้ติดตัวกระจก ตัวนี้มาเพิ่มเติมนะผมตัวนี้นะนี่ตัวเล็กๆตรงนี้นะครับติดมาให้เพิ่มเติมนะแต่ตัวนี้นะครับก็มีดีไซน์ ตรงตามรุ่นของตัว สองจุด สี่ จี นะครับนี่ สภาพสวยงามนะครับด้านหน้าตัวรถนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกระจกตัวนี้นะครับได้เป็นกระจกเดิมแท้ นะครับนี่ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ครบเลยนะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับผมตัวนี้ไม่มีร่องรอยเบียดนะ ไม่มีร่องรอยแตกหักนะครับผมแล้วก็ลักยิ้มไม่มีให้เห็นนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานตัวนี้นะครับได้แม็กสิบเจ็ดนะครับนี่เลย พร้อมกับยางมิชลินนะครับตัวนี้ได้ยางปี สองพัน ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนะประมาณเนี้ยผมโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเช็คให้เพิ่มเติมนะสำหรับตัวโครงสร้างยางนะครับอ่ะขออภัยนะครับเมื่อกี้ดูรูปผิดนะตัวนี้นะครับได้ยางปียี่สิบสี่นี่เห็นไหม นี่เลยนะยางปียี่สิบสี่นะครับผมทั้งสี่เส้นตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ยาวๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างตัวนี้ได้เป็นตัวปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ด้ามจับได้เป็นตัวโครเมียมนะครับแล้วก็ส่วนโครงสร้างภายในนะครับตัวนี้นะผมถึงเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับแต่ภายในตัวนี้ ยังเดิมอยู่เลยคุณพี่ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านในไม่มีช้ำนะครับเบาะต่างๆนะครับ โครงสร้างไม่ช้ำเลยคุณพี่นะดูได้เลยนะครับข้างคนขับนะเบาะข้างคนขับตัวนี้ยังเดิมๆนะครับ ตัวหนังต่างๆเดิมหมดนะครับนี่เบาะคนขับนะตัวนี้นะผมถือว่าสภาพยังคงเดิมสวยเลยนะครับนี่แล้วก็ตัวใบนะผม ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้าศูนย์ต่างๆนะครับผมมีการเช็คประวัติต่างๆได้หมดเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับเสาบีโครงสร้างนะครับตัวน็อตต่างๆของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสภาพโครงสร้างสวยเลยนะครับได้เป็นรถปี สิบเก้า ไปใช้งานนะผมถือว่านะครับเป็นปีที่ยังนิยมอยู่นะครับ นี่สำหรับที่นั่งแถวสองนะครับดูภายในเบาะต่างๆนะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะ นี่เลยนะครับเบาะต่างๆด้านหลังนะสภาพนะผมถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะและก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางเรามีการทำสปาให้เพิ่มเติมนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยเดิมนะสวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำสปาแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นสภาพแรกเข้าที่นำมาให้ดูในวันนี้นะครับ แต่ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคันนี้ผมรับประกันนะครับตรวจรถออกมาผลตรวจออกมานะครับห้าดาวแน่นอนนะรับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้อย่างแน่นอนคันนี้นะครับรถถูกกฎหมายนะไม่ได้ส่งออกไปทางที่ไหนเลยนะครับขายโดยตรงสำหรับคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะผมสำหรับด้านหลังนะครับนี่โครงสร้างต่างๆคุณพี่เห็นไหมสองจุดนะครับผมตัวนี้เซ็นเซอร์มีให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยโลโก้ Hilux นะครับโลโก้ตัว G Hilux Revo มีให้ครบถ้วนนะครับส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับนี่ดูกัน โครงสร้างด้านท้ายนะครับผมตัวนี้ ก้นด้านสองข้างนะครับผมไม่มีการโดนชนเลยนะครับโครงสร้างต่างๆเดิมนะแม็กไลเนอร์ต่างๆนะครับตัวนี้แม็กไลเนอร์เดิมนะนี่เลยไม่มีช้ำนะครับถือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานขนของสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะใช้วิ่งออกเดินทางต่างจังหวัดนะพอสมควรนะครับแต่ตัวนี้นะโครงสร้างเดิมนะครับนี่หายห่วงเลยนะสำหรับรถนะครับผมคันนี้จะมีชนหนักมีพลิกคว่ำไหมไม่เคยแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะผมด้านหลังนี้แชสซีนะครับผมตัวนี้นะของเดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็ภายในโป่งซุ้มล้อ นี่นะครับตัวเลขตัวถังตัวนี้นะผมด้านหลังนี้ก็ยังมีให้ครบถ้วนนะครับถือว่าสภาพคงเดิมนะไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะออปชันด้านในกันดีกว่านะครับผมว่าตัวนี้ได้อะไรกันมาบ้างนะครับ อ่ะสตาร์ทรถให้ฟังก่อนนะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวนี้นะผมระบบ central lock มีให้นะครับกระจกปรับออโต้ทั้งสี่มุมนะครับมีมาให้ครบถ้วนนะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะผมตัวนี้นี่คุณพี่ดูได้เลยนะครับ ถือว่าพวงมาลัยนะโครงสร้างของเขานะครับยังคงเดิมนะไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับ นี่เลยคุณพี่ นะสภาพพวงมาลัยยังดีอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ มาอยู่แสนแปดหมื่นโลแท้ๆนะครับผมในส่วนของหน้าปัดนะเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามนะครับกล้องบันทึกหน้ารถตัวนี้มีให้พร้อมนะครับผมตัวนี้ เอส ดี card มีให้เดี๋ยวเบิกให้ทันทีนะครับใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ในส่วนของจอกลางนะครับได้เป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผมตัวนี้มีกล้องถอยให้ครบเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะผมตัวนี้มีมาให้ครบเลยนะครับได้เป็น Air Auto ด้วยนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ปุ่ม Eco Power Mode ต่างๆนะครับใช้งานได้หมดจดเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเรียบร้อยสำหรับคันนี้ถือว่านะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกตัวนี้นะก็ถือว่าล้นเลยนะครับผมกับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้เป็น Revo นะครับผมสี่ประตูยกสูง Prerunner ตัวนี้นะครับผมตัว G ด้วยนะครับคือตัวท็อปสุดของตารางนะครับใครสนใจรีบติดต่อหาผมด่วนเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูรายละเอียดด้านหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรารับชมต่อกันที่โซนหน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะผมสี่สูบนะผมเครื่อง สองจุดสี่ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวนี้นะครับถือว่าโครงสร้างหน้าห้องเครื่องต่างๆของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับโครงสร้างด้านข้างนะครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะคุณพี่ดูกันให้ชัดเจนนะครับผมตัวนี้ นะในส่วนของของเหลวต่างๆนะครับน้ำยาคูลแลนต์ต่างๆนะครับผมน้ำปัดน้ำฝน น้ำมันเครื่องต่างๆนะครับน้ำมัน power ตัวนี้ทางเพชรยนต์เราดูแลให้ครบหมดจดแน่นอนนะครับนำรถไปใช้ต่อแบบไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนนะไม่ต้องไปเสริมอะไรเลยนะครับผมบอกเลยว่าเพชรยนต์นะครับ นำไปดูแลให้แล้วก็วันรับรถคุณพี่นำกลับบ้านนะขับรถกลับบ้านแบบปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับหน้าห้องเครื่องต่างๆทางเรามีการตรวจเช็คให้นะครับแบตเตอรี่ตรวจเช็คให้ทั้งหมดตัวนี้เอาแบบสภาพพร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ สภาพด้านหน้านะครับผมโครงสร้างหน้าฝากระโปรงนะครับแผ่นกันความร้อนตรงนี้นะครับของเดิมโรงงานไม่มีบิดนะไม่มีเบี้ยวนะครับผมแล้วก็ไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับโครงสร้างหน้าฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ต่างๆนะสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะครับผมตัวนี้ของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมและผมรับประกันคันนี้นะครับตัวรถออกมาแล้วผลห้าดาวเต็มอย่างแน่นอนนะครับกับ Revo Prerunner คันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับตัว Prerunner สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ ตัว G นะครับผมตัวนี้รถปี สิบเก้า เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับตัวนี้พิเศษสุดใครเข้าเงื่อนไขนะผมเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้เลยฟรีหนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลนะครับขอแค่อยู่ในเงื่อนไขนะเดี๋ยวผมแถมฟรีให้เลยมูลค่านะครับประกันเครื่องเกียร์ตัวนี้ถือว่าเกือบหมื่นนะเกือบหมื่นเลยนะครับผมดูแลให้แถมฟรีให้เลยหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับผมหายห่วงแน่นอนเกี่ยวกับนะโครงสร้างเครื่องนะผมเวลามีเกิดปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์กับตัวเกียร์นะครับเดี๋ยวทางผมแถมประกันดูแลให้แน่นอนนะครับใครสนใจในคลิปนี้จองวันนี้นะครับผมเบื้องต้นนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจคันนี้จริงๆอยากจะไฟแนนซ์ซื้อสดต่างๆเดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้นะครับใครสนใจติดต่อหาผมด่วนเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ ติดต่อเซลล์น้องโอเป็นยนต์ได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมโอกระบะมือสองขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะนำรถกระบะสวยๆงามๆแบบนี้มาแนะนำอีกเช่นเคยแน่นอนและสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ